โปรดเอาส้นตีนยัดปากให้ผมที ก็รอมานานแรมปี ไม่เห็นจะมีวี่แวว
ไอพีมึงรู้จักช้างสามเสียนปะ
เออไม่เคยเห็นกับตา
มึงรู้จักใช่ไหมมันอยู่กรุงเทพ
กรุงเทพเหรออยู่ตรงไหนอะ
เออ มันอยู่แถวพระรามสามอะรู้จักปะช้างสามเสียนในไทยลอง search ดูดิ
โอเค
ไอ้บูมเคยเห็นแล้วแล้วพี่พาไปดูตัวจริงมาแล้ว
ช้าง
มันบอกว่าเมื่อสมัยก่อนพระนเรศวรขี่ตัวนั้นอะ
สาม
เออ
จริงปะ
เออตัวใหญ่มากเลยนะ
ไอตัวนั้นไอตัวไอตัวนั้นคือตัวจริง
ไม่ใช่ก้านกล้วยเหรอนั่นคือหรือนั่นคือก้านกล้วย
ไม่ไม่นั่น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 คือก้านกล้วยของแท้
ของเขา
นั่นคือก้านกล้วยตัวจริงเลย
ใช่เป็นก้านกล้วย
มันเป็นตัวจริงนะเขาเอามาสตาร์ฟไว้ที่ประเทศไทยมึงรู้ปะ
ตุ๊กตาไปอายุประมาณสองร้อยสามร้อยปี
สูงประมาณตึกห้าชั้นนะพี่
อ๋อ ตัวนี้ชื่อภูผาไม่ใช่เหรอ
ช้างสามเสียนมันมีชื่อด้วย
ไม่ใช่ก้านกล้วย
ไม่ใช
นั่นพ่อก้านก่ล้วยเหรอ
แล้วเขามาสตาร์ฟไว้ที่กรุงเทพมึงเชื่อปะสามเสียน
เชื่อดิ เพื่อนบอกอะไรเชื่อหมดอะ
เห็นบูมบอกตัวนั้นบุกไปถึงยุโรปเลยนะ
อืม
ได้จริงว่า
อืม
ใช่ ตอนนั้นพอล้มไอ้พายพันกอของอาณาจักรตองอูแล้วก็ไปเลยเว้ยตอนนั้น
เฮ้ยไปเลยเออ
ประเทศไทยยาวถึงยุโรปเลย
เออพอล้มไปแล้วไปเลย
แม่งเหยียบเหยียบพื้นที่เดียวหงสาวดีกระจายเลย
มันตัวโคตรใหญ่เลยพี่มันตัวมันแบบตึกห้าห้าชั้นเจ็ดชั้นอะ
นี่คือก้านกล้วยเลย
เออ
โคตรกล้วยเลย กล้วยแขกนะ ผมไม่รู้ว่าเทคโนโลยีจากยุโรปจะสามารถฆ่าช้างตัวนี้ได้ไหมวะ
ไม่ไม่มีใครลงกับเราเลยวะ
จริงเหรอเอารูทฟรีเหรอ
ฟรีรูทฟรีไฟ
โอเคถ้างั้น กูฝากแพรด้วย
เอ่
กูเข้าบ้านละ
อลูนลูนตี้หนึ่งลูนตี้หนึ่ง
โอเค รูนตี้หนึ่งแล้วตั้งแต่แบบได้แชมป์ก็คือพีเข้มไหมเก่งขึ้น
เออเข้มเข้มทุกเกมอะ
เออมีความมั่นใจ
แต่แค่เข้มเฉยๆไง
แค่เข้มไม่เฉยอะ
อ๋อ
เฮ้ยบ้านเรา ข้างหน้าข้างหน้ากูข้างหน้ากู
ฮะ
โอเคไหม
ช่วยด้วย
ตายตาย ไอ้เฮียนี่ปะ
น่าจะมีอีกปะไม่ใช่คนนี้
แล้วมึงเห็นใคร
คนไหน
มันมันคนคนที่มันวิ่งไล่กูมันถือปืนแล้วอะ
ไอ้เฮียเมื่อกี้ก็ถือปืน
โอ้โห โดนมอท่ามาครบไอ้สัตว์
เฮ้ยอีกแล้วอ่ะ
เราชนะละ
จริง
ชนะละ
เราจะได้แบบ safe safe เลยโอเคปะถ้าอย่างเงี้ย
เหมือนยังไม่ได้ยิงเลย กูต้องพูดเองครับเนี่ยมึงอย่าพูดนะเจมส์พูดแล้วแม่งไป
โอเคโอเคได้ได้ได้ ได้ได้พี่จะเล่นแบบคนฉลาดปกติพี่จะเล่นโง่ไปหน่อย ตอนนี้ฉลาดละ
ไปกูเล่นด้วยฉลาด
กูมีคูณหกนะเจ๊
โอ้ยขาดแค่เอ็มยี่สี่แล้วปะ
เยี่ยมเลยให้ให้ ให้ให้กูให้กูให้กู
จริง
ได้เลย
กูเองมึง
ลูกซองรัวอยู่ตรงนี้
โอ้กูมีโดรน ลูกซองรัวอันไหน
ลูกซองรัวแบบแบบเท่ๆที่ไม่ใช่ไซก้า
โอ้โอเคกำลังไปเอา
โอ้ ไอไอพี่เอาหมวกหมวกสองปะ
เออไม่ไม่จำเป็นอะแต่หมวกแก๊ปดีกว่า ร้อน
เอาอันนี้มาด้วยเอา
ให้เหตุผลโคตรเหี้ยหลอนแม่มึงดี
เข้ารูนไหม
มีอะไรไว้ป้องกันตัวหน่อย
จะเข้าจริง
แต่เรายังไม่มีสไนเลยนะ
เข้าเข้าได้ไหมเข้าได้เพราะว่ามีโดนยิงมอท่าไปได้
แต่กูไม่มี scope เลยอะแบบ red dot สักอันเงี้ยไม่มีเลยปะ
เอามาเอาเอานี่
โอเค
กูรู้ไหมล่ะ
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง ไปไหมล่ะไปดูไหมล่ะเอาโดรนบินไปไหมล่ะ
เออเดี๋ยวกูปั่นจักรยานล่อไหม
บ้ามันจะไปล่อทำไมเราก็ไปแบบให้มันไม่รู้ว่าเราไปดิ
ปั่นจักรยานรอ
หมายความว่าไง
ฮีโร่อะไรแบบ
เฮ้ยนั่นน่ะข้างหน้า
โอเค
ได้แล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว ต้องเข้าไปใกล้กว่านี้ว่ะกูลูกซองว่ะเพื่อน
โอเค
อ่ะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูส่องให้จากด้านหลังนะจะได้รู้มีใครบ้าง
โอเค
โอเคมันจะเข้าไปใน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 หนึ่งตัว
โอเค
โอเคเข้าไปละเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยมัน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 เป็นเรื่องละ
สองตัวอยู่ตรงนี้หินตัวหนึ่งกำลังวิ่งมา
ละครั้ง
ผ่านไปเจมส์ผ่านไป
เข้าไปในบ้านหลังนี้ อ่ามันวิ่งมันวิ่งขึ้นระฆัง
มันเข้าไปแล้ว โอ้ยมันยิงกูด้วย ไม่เห็นได้ไงวะ
น็อกตัวหนึ่ง
หายละ
ฝั่งโน้น
จิตวิญญาณกูเซ็งละ
เฮ้ยพี่
โดนหัวกูแน่
ไอ้สัตว์มันยิงไม่โดนเลยพี่มันยิงไม่โดนหมอท่ายิงได้ไหมบูม
โอ้โห คือ
เพื่อนเพื่อนเอา
มันตายแล้วไอ้ที่นั่นน่ะตายไปตัวหนึ่ง
กี่เมตรตรงนั้นอะ
เออจากตรงนั้น
กูไม่มียาเลยนะบอกก่อน
ร้อยร้อย ร้อยสิบร้อยสิบ ไม่มียาเอานี้ไป
เอายาได้ไหมเจม
มันอยู่ขวาตัวหนึ่งตรงระฆังตรงนี้ตรงนี้เลข mark สามบูม mark สาม
เฮ้ยกูต้องไปหามุมยิงไกลๆไว้
มันมาแล้วเจม
กูไหวกูไหวพี่กูไหว มึงเล็งซ้ายไว้มึงเล็งซ้ายอย่าออกไปนะ
เจเจระวังซ้ายมันเล็งเราอยู่ มันกำลังอ้อมมันกำลังอ้อม
เฮ้ยถอยถอยถอยกูกูโยนผิดกูโยน ซี โฟ
เดี๋ยว
เฉย
กูต้องหาที่หลบว่ะโอ้โดนหัวด้วยว่ะ
โอ้โห
กูรู้ละนี่เราต้องยิงมอท่าใส่ตัวเอง
เยี่ยม
ไม่เห็นอัพอินซิเดนมาเลยวะ
ไอ้เหี้ยมู
มึงอัพตรงไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงไปตายกันแล้วยังมายิงกูทำเหี้ยอะไรได้แล้วอ่ะ
กู ขอโทษกูขอโทษกูไม่เห็นว่าซ้ายมันจะมันอยู่ระยะนั้นมันแม่นมากเลยเออ
เออมันมันมันแยกกันอยู่อ่ะมันสามตัวเราเห็นแค่สองตัวตอนแรกอ่ะ
อย่างนี้ก็ต้องจบด้วยความฮาดิถ้าอย่างนี้อ่ะ อีกแล้วตรงนี้อีกแล้ว
โอ้ที่เดิมเลย
แก้แก้มือแก้มืออีกแล้วโอเคโอเค
แก้มือแก้มือ กดต้องต้องกดลงทันทีเลยนะมึงช้าช้าตลอดเลย
ได้เลย ได้เลยได้เลย
ด่านยี่นี่แม่งตั้งมอท่าโคตรยากเลยสัตว์พื้นแม่งไม่สมดุลนี้อ่ะ
เออก็จริงมันต้องให้เรียบเสมอเสมอต้นเสมอปลายใช่ไหมมันถึงจะตั้งได้
เดี๋ยวกูไปดูรูนให้แล้วกัน
ไม่งั้นมันเฉ
<laughs> มึงจะไปไหนนะ
<laughs> รูน
เห็นไปเลย
<laughs> ไหนขอดูเลย
นี่เป็นครั้งแรกที่เขากางร่มคนแรก
ไอพี่
ไม่ได้ไม่ได้ไปรูนไม่ได้ไปรูนกูแค่ลงหมู่บ้านข้างๆเออแค่แค่มาดูแค่มาดู
อ๋อแค่ไปดูแค่ไปดูโอเคโอเค
กูเห็นรุนมีตัวเดียว
ใช่กูก็เห็นรูมีตัวเดียว
ใช่ตัวเดียวข้างๆกู
ฮะ
เฮ้ยกูมีเรือว่ะเฮ้ย
เอาแล้วไปตรงนั้นทำไม
เรือหรืออะไรวะเนี่ยกูกูอยากเห็นกูเลยมาดู
มึงขี้สงสัยจังวะ
อ๋อก้อนหินนี่เชย
โอ้ยแม่งเปิดมาเจอมอท่าไอ้สัตว์
โอ้โหจบแล้ววูมพูดสิคำนั้น
เหมือนจะไม่ได้ยิงเลย
กูชนะละ
เพียงแค่ยิงเข้าต้นมะพร้าวไว้นั้น
<laughs>
โอ้โดน
เฮ้ย
โอ้โหทุกอย่าง
โอ้โห
drop ที่นี่
พี่มึงว่าไงวะตอนนี้
ชนะละ
อืม
เมื่อกูพูดคำนี้
ไม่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 คือแบบเราปลดคำสาปตัวไปเฮ้ยลูกสองแฝด
มันจบลงละ กูได้เลเซอร์ เอาไหมเอาเลเซอร์ไหม
หมายความว่า ไม่ใช่อะไรวะ
เลเซอร์ติดปืนอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
แบบนึกว่าปาดทีเดียวตัวขาดไปเลย
<laughs> ไม่แล้วประเด็นเลยคือมึงอยู่ไหนเนี่ย
กำลังวิ่งไปหาพวกมึงนี่อยู่ใกล้ๆกันเลย มาสเกลไงน้อง
ไอ้สี่หลังนี้กูรู้แล้วนะ ตรงนี้มีก่อสองในบ้านกูเนี่ย
ฮีโร่ฮอนน่ะเหรอ
เราจะไปกันแบบหรูๆอะตอนเนี้ย
ไอ้บูม
ไม่มีวิ่งหนีบงแล้วเว้ยตอนเนี้ย
กระเป๋าแท็กติคอลเอาไหม
เฮ้ยเอาไปดิแม่เหี้ย
อยู่บ้านกูเลยบ้านกูเลย
ถ้าใต้ตีข้อนั้นกูสามารถช่วยยิงได้ด้วยนะ
ไอพี่เอานี่ไป
เรามีรถนะเราไปชิวๆได้อยู่
โอเคโอเค
เออจะได้ไม่ต้องวิ่งหนีวงกูเกลียด หาหาคูณเยอะๆมาได้ไหม
กูวิ่งมาดูให้ก่อนไอ้หมู่บ้านขวานี่เรายังไม่ได้ลุ้นนะ
ตรงนี้มันเป็นจุด จุดโชคร้ายจุดตายกูเลยอะ
เป็นไงก็ถอยมาสิ
<laughs> เฮ้ยกูเห็นละกูเจอกูเจอกูเจอ
อยู่ไหน ใน
ตรงที่ mark เลย
โอเคอ๋อเห็นแล้วฮะ
มันอยู่ตรงรถอะ
มันวิ่งออกซ้าย
มันไปแล้วเหรอ
ยังยังยังมันซุ่มอยู่ในป่าโอ้โห
นี่ไง
แม่นด้วยเฮียชุบได้บูม วิ่งไล่พี่นะเห็นปะมันอยู่หลัง ออกซ้าย
โดน
สวย
เจ็บเจ็บเจ็บ
มันอยู่ตรงรถเหรอ
เอ่อซ้ายรถซ้ายรถนิดนึง
ตรงต้นไม้ตรงต้นไม้ตรงต้นไม้ตรงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงไม้
โอเคกี่เมตรตรงนั้นอะ
ตรงนั้นหนอตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดร้อยประมาณร้อยร้อยร้อย
วัดอะ
เจ็บเจ็บ
ร้อยร้อยสิบร้อยสิบ
กำลังหาที่วาง
พี่ทำมันยิงไหมทำมันยิงสู้มันทำมันยิงสู้มันโดนไม่โดนช่างมัน มันเปลี่ยนต้นไม้พี่
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมันอยู่บนลูนบนลูนบนลูนมันเล็งกูอยู่
โอเค มันมันวิ่งไปแล้วบูม เป็นร้อยร้อยหกแล้วตอนนั้น
โอ้กูต้องไปหาที่ยิงโคตรไกลเลยเว้ย
ถอยกันปะไอพี่ไม่ work ว่ะ
เชี่ยกูจะวิ่งยังไงอะ
เออพี่พี่พี่
มันมันมันเล็งกูอยู่
พี่พี่ยิงยิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูยิงช่วยจากบ้าน
มัน
บนลูนนะบนลูนมันเล็งกูอยู่บนลูนบนลูน
กู กูหาไม่เจอกูหาไม่เจอ
ต้นไม้มันบังอ่ะ
บนลูนหรอถ้าบนลูน
ใช่บนลูนบนบนข้างบนสุดเลย
สองร้อยหกสิบบูม สองสามร้อยก็ได้อะลองยิงสามร้อยดู
มันโดดลงมาแล้วอยู่ตรงระฆังฝั่งนี้
ราคาเท่าไหร่
สองร้อยสี่สิบสองร้อยสี่สิบ ยังอยู่ต้นละครังอยู่เหรอ
ใช่มันยิงสู้กูอยู่ไหม
อุ้ยเกือบโดน
อุ้ย อุ้ยเกือบโดนนิดเดียว
อ๋อมันอยู่ซ้ายละครัง
โอ้โหเฮียมันยิงกูนะ
อุ้ย มันสองมันสองฝั่งอ่ะมันเล็งกูอยู่อ่ะกูไปขยับไปไหนไม่ได้ไหม
เออเออเออ แม่นละแม่งแม่นซะด้วยดิ
เออเต็มกระบาลเลย หมวกแตก
สอง หนึ่ง พี่มันมาละมันมาละเห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วกูมีลูกซองอยู่ มียาไหม
ไอ้เหี้ย
เหี้ยสองฝั่งอีกแล้ววะ เปิดวะ
หืม
จุดตายของกู
เชี่ยตายว่ะ
จุดยิงตก
<laughs> ชุบกันแล้ว คิดว่าว่าท่าไหมสนับสนุน
จุดยิงตกตก
กูโปคูตายไปแล้ว
มัน มัน โอ้ยภาพมันเดิมแล้วพี่
อีกแล้ว มันเดิมอีกแล้ว
กูเกลียดมุมนี้ว่ะเจมส์คือทำไมมันต้องถ่ายมุมนี้
ก็มึงก็รู้
คลิปเลยอ่ะ
มึงก็รู้ว่าตรงนี้มันจุดตายของมึงไอ้เหี้ย
อีกแล้วไอ้เหี้ยทำไมถึงต้องมาเล่นตรงนี้วะ
มึงก็รู้ตัวเองอยู่แล้วพี่ ปากมึงก็พูดอยู่แล้วตรงนี้
นี่ นี่คือจุดที่ไม่มีวันชนะ แต่กูเดี๋ยวกูกู
จบในเฮียชิ
mark ปั๊บนะแบบเป๊ะๆเลยกูรู้เลยอ่ะ
ตรงไหนตรงไหน
ตั้งใจ
เนี่ยนี่คือจุดตายเว้ย
อ่ะแล้วจะมีจะลงตรงไหน
เราเหรอ
<laughs> นี่คือจุดตายอย่าไป
แล้วจะลงตรงไหนตรงนี้
แล้วจะไปมาจุดตายทำไมอ่ะ
กู <laughs> อยากให้รู้เฉยอยากให้รู้
คิดว่าไงกับการที่เรารู้แต่โกดังพวกนี้วะโกดังทางขวามือ
ที่ว่าโกดังอืม
ใช่ คิดว่าโกดัง
ก็
เนี่ยมันลงโกดังหน้าเราใช่ปะเราก็แค่ลงโกดังนี้แบบเป๊ะๆอ่ะฮะ
ได้เลย
แล้วเราก็เก็บของจากโกดังนี้ไปยิงในโกดังนั้น
เออโอ้โหกิ้งลงมา
ยิงลงมานอกรั้วกู
ลูกซองวะเชี่ยไม่ได้ละ
ไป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 
โอ้อะไรวะเนี่ย
พี่
ไม่ดุจังวะ
อะไร
โอ้ย
อุ้ย
ตาย
ไม่ต้องเล่นเลยเฮีย
แค่พูดว่าจุดตายแต่ก่อนเริ่มก็ตายแล้ว
เออวะแล้วมีจุดตายหลายที่จังวะ เออ
ไม่ต้องลงกันคนดังแล้วไอ้เหี้ยต้นไม้ต้นนั้นกูขอร้อง
เออ นั่งรออยู่สนามบินดีกว่าวะ นั่งรออยู่สนามบินก็ต้องมาเจอจุดตายแล้ว